เดี๋ยวให้ดู detail ของไม้นะครับว่าเหยียบแล้วเป็นยังไงนะครับถ้าหักนี่หน้าแหกเลยนะฮะเนี่ย
Let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Mungkorn online อีกครั้งนะครับและวันนี้ก็จะมาอยู่กับเจ้านี่เลย นะครับของที่ได้เห็นนะครับโซฟาปรับนอนนะฮะก็จะมารีวิวพร้อมกับประกอบไปพร้อมๆกันนะครับ โดยก่อนจะได้ตัวนี้มานะครับก็ไปหาตาม ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ พวก ร้านขายนะครับ sofa bed หลายๆที่นะครับจนสุดท้ายก็สั่งออนไลน์เหมือนจะได้คุ้มกว่านะครับ ส่วนจะเป็นยังไงแล้วก็จะประกอบยากไหมนะครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะฮะก่อนที่เขาส่งมานะครับเขาก็ได้บอกว่าตรวจสอบสินค้าก่อนเซ็นรับนะครับซึ่งมันมาขนาดนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าตรวจสอบยังไงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะแกะไปพร้อมๆกันแล้วก็ ร้านนี้ที่ผมสั่งนะครับเขาให้ของแถมมาด้วยเป็นโต๊ะนะครับ น่าจะโต๊ะติดกับโซฟานะครับก็คือเป็นตัวประดับโซฟาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้ของมา2ชิ้นแบบนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าของแถมจะหมดเมื่อไหร่นะครับ โอเค เรามาแกะตัวไฮไลท์ของเรากันเลย นี่นะฮะ ว่า มันจะมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ ใหญ่มาก ซึ่งตัวนี้นะครับสั่งประมาณ วันสองวันนะฮะมาส่งถึงแล้ว ก็ต้องบอกว่าส่งเร็วนิดนึงนะครับ นี่นะครับ โอเค ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นตัวที่วางตรงฝั่งหัวนะฮะ เดี๋ยววางไว้ด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว ที่รองนอนนะครับ ก็จะเป็นทบ3ชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่มัดอยู่ด้านข้างนะครับ มีอะไรอีกเอ่ย ซูมอิน ไหนขอดูสิ นี่นะครับ อันนี้เป็นหมอนนะครับ เหมือนมีอะไรข้างในด้วยนะครับ อันนี้เป็นพวกน็อตอะไรนะครับ นี่นะฮะ มันจะเป็นน็อตอะไรของเขานะครับ ก็จะมีแค่ชุดนี้นะครับน็อตอะไร ของตัวนี้ขออนุญาตใส่ไว้ก่อน ซึ่งเขาให้ตัวหมอนมา2ใบนะครับ ในส่วนนี้ อะไรเอ่ย เหมือนเป็นคานที่ประกอบข้างหัวเตียงนะครับ เป็นพนักพิงแขน อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็นชิ้นแบบเดียวกันนะครับ อันนี้อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวดูกัน ซึ่งเหมือนเขาจะไม่ให้คู่มือประกอบมานะครับ ยังหาคู่มือไม่เจอ นี่นะฮะ อันนี้ที่พันอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แบบนี้ นี่ฮะ อันนี้อะไรเอ่ย ยกยังไงเอ่ย เหล็กด้านข้างนะครับ น่าจะเป็นคานด้านข้างนะฮะ ระหว่างที่พักแขน เหมือนตัวนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ ตรงเลื่อนนะครับ จุดที่เลื่อนของตัวเตียงนะครับ เหมือนจะไม่มีคู่มือมาให้นะครับ หลังจากที่สำรวจดูหมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองเริ่มประกอบกันเองกันเลยนะครับ เริ่มมาเดี๋ยวดูตัวทางตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็ น่าจะเอาตัวที่พักแขนทั้งสองด้านนะครับ มา ต่อกันก่อนนะครับ โอเคครับ เริ่มมาก็ต้องเสียบตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ ก็เสียบไปอีกด้านหนึ่งเลย ซ้ายขวา พื้นที่ไม่อำนวย โอเค ปึ๊บนี่นะครับจุดที่เสียบเราก็เสียบทั้งสองข้างนะครับมันเป็นตัวนี้ เสียบให้มันตรงกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ เสียบให้ตรงกัน หลังจากนั้นนะฮะมันก็จะตั้งได้ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มันจะมีคานตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะต้อง ยึดลักษณะ ประมาณนี้ ต่อกับน็อตประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองต่อดูนะครับขันน็อตไว้คร่าวๆนะฮะก็ยึดให้ครบ4ตัวก่อน ลักษณะประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้พลาดนิดนึงนะครับก็คือก่อนจะขันน็อตนะครับเราควรจะใส่แหวนตัวนี้รองไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยแล้วก็เวลาขันน็อตนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ โอเคพอใส่แล้วก็จะลักษณะแบบนี้เลยครับ ถ้ามันยื่นมาอย่างนี้นะครับก็ปรับนิดนึงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ใส่น็อตตัวเมียลงไป แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ขันให้แน่นนะครับเพราะว่า เขาให้อีตัวนี้มาด้วยนะครับประแจกับ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ ล็อกไว้ประแจล็อกไว้แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมขันนะครับซึ่งถ้ามันไม่ตรงเนี่ยตรงรูน็อตนะครับเขาทำเป็นทรงเหลี่ยมมา เราสามารถปรับระดับได้นะครับให้มันตรงกันต่อไปก็จะเป็นการประกอบตัวที่เป็นล้อเลื่อนนะครับที่ตัวสามารถพับได้นะครับสังเกตว่ามันจะมีน็อตตรงนี้นะฮะรูน็อตเอาไว้เสียบกับน็อตตัวยาวนะครับซึ่ง น็อตตัวยาวเนี่ยเขาจะให้มา2ตัวนะครับน็อตตัวยาวนี้ เขาจะให้มา2ตัวนะครับอย่าหลงเอาน็อตตัวยาวไปใส่ติดตอนแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทาบแล้วติดออกมามันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งวัสดุตรงนี้นะครับก็จะเป็นไม้ ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะมา ให้ดูกันอีกทีนะครับตอนประกอบเสร็จ นี่นะครับทุกคนมันจะเป็นรูตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอาให้ตรงนะฮะกับข้างๆนี่แล้วก็ ขยับนิดนึงนะครับ พอมันร่วงอย่างนี้ก็จะเป็นปัญหานะฮะ ดีที่ไปไม่ไกล นี่นะครับ ก็ใส่น็อตตัวเมียลงไป คราวนี้ปัญหายาก ใส่น็อตตัวเมียนะฮะ โอเค แล้วก็ขันให้แน่นพอประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็ไปใส่อีกข้างหนึ่งนะฮะ โอเคครับทุกคนเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะฮะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก่อนติดที่นอน เมื่อเราพับนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันพับยังไงวะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวที่นอนของเขานะครับ
อ้าว
กำลังงงว่าพับอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะนั่งยังไง เอาลงได้อีกไหม
ไม่ขึ้น
เฮ้ย
เพราะว่าอันนี้มันต้องแบบเนี่ย อ๋อ นี่นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นร่องนะครับ ถ้าพับสุดก็จะแบบนี้ นี่ ถ้าพับสุดจะแบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ร่องที่ว่ามันคือร่องอะไรนะฮะ ร่องที่ว่าก็คือร่องตรงนี้นะครับ พับเสร็จปุ๊บ ก็ล็อกร่องไว้กับตรงเหล็กนะครับ เขามีเหล็กให้ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูดีเทลของไม้นะครับว่าเหยียบแล้วเป็นยังไงนะครับ ถ้าหักนี่หน้าแหกเลยนะฮะเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เหยียบตรงร่องเหล็กนะครับ ซึ่งไม้เนี่ยเขาติดร่องเหล็กมาตรงกลางนะครับ อันนี้ร่องเหล็กนะครับ อันนี้ขยับมา เป็นไม้เปล่าๆเลยนะครับ อันนี้เป็นดีเทลของไม้นะฮะ ไม้แล้วเขาก็เย็บมานะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นบานพับนะครับ ลักษณะบานพับ จะเป็นแบบนี้ครับไม้ก็จะมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม้เนียนดีครับ ไม่มีเสี้ยน นะฮะเขาก็ขัดมาพอสมควรนะครับ อันนี้เปิด นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับใส่ของได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใส่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถือว่าดีครับที่ใส่ของได้ครับ แล้วก็ รูนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า <laughs> เขาให้มาทำอะไรนะฮะตัวผ้าที่เลือกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเขามีให้เลือกอยู่หลายสีอยู่นะครับก็ถือว่างานประกอบเราแทบไม่ได้ประกอบอะไรเพิ่มแล้วนะครับขันน็อตแค่6ตัวนะครับแล้วก็แกะจัดทรงให้ดีนะครับ ง่ายมาก โอเคครับทุกคนต่อไปเราก็จะติดตัวเข็มขัดนะครับเอาไว้ ดึงของนะฮะ ยกนี่นิดนึงนะครับ ก็ติด อันนี้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียส นี่นะฮะติดเข็มขัดพันธรรมดาเลยครับ โอเค นี่นะครับก็เป็นเข็มขัดธรรมดานะฮะไม่มีอะไร ซึ่งเขาให้มา2เส้นนะครับก็ติดไปนะฮะอีกอันหนึ่งก็อาจจะพันไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเผื่อสำหรับเปิดช่องเก็บของนะครับ โอเค นี่นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และสุดท้ายนะครับก็จะลอง ใส่ตัว เบาะรองนอนนะครับ ขออนุญาตแกะนะฮะ เบาะรองนอนของเรา ด้านไหนเป็นด้านไหนเอ่ย โอเคครับ ซึ่งน่าจะ ต้อง ยังไงลักษณะนี้เลยหรือเปล่า นะครับ น่าจะต้องใส่ลักษณะนี้เลย นี่นะฮะซึ่งเขามี ตัวเชือกเอาไว้พันกับเหล็กนี่นะครับเราก็ พันเชือกกับเหล็กธรรมดาเลยนะครับ โอเคกางให้ตรงก่อน นี่นะครับ หลังจากนั้นก็พันเชือก โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราได้ลอง เลื่อนเตียงเล่นจนพอใจแล้วนะฮะ สุดท้ายเราก็จะติดตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ ที่พักแขนนะครับลักษณะก็จะเป็นตีนตุ๊กแกธรรมดานะครับแค่พัน แล้วก็ติด นะครับตามตีนตุ๊กแก นี่นะฮะ แค่นี้เลย แล้วก็หมุน นี่นะครับกลางนะครับลองใช้เข็มขัดดึง ปึ๊บ นี่นะครับกลางใหม่ๆก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาพับมานะฮะ ลองนอน เธอลองนอนไหม ดูนะครับเดี๋ยวจะลองให้แฟนนอนนะครับ โอเค อันนี้ที่สั่งมาขนาดเท่าเตียง 5 ฟุตเลยนะครับก็จะประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับลองนั่งดูขอบเตียงก็จะประมาณนี้ โอเค ซึ่ง ถ้าเทียบนะครับตรงหัวเข่า จริงๆอยากให้สูงถึงช่วงหัวเข่าอ่ะมันถึงจะดู โอเคหน่อยนะครับแต่ว่าเตี้ยมาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโซฟาเบดในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรอีกนั้นฝากติดตามกันด้วยครับแล้วเจอกัน
Let's go.